สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็ได้ โหลแก้วใสๆแบบนี้มานะคะ ก็คือเดี๋ยวดาวอยากจะหาต้นไม้ใส่โหลแก้วแบบนี้นะคะ เอาไว้ปลูกเสริมดวงกันไว้ที่บ้านค่ะ นอกจากเสริมดวงแล้วก็ยังช่วยฟอกอากาศด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะเอาอะไรมาปลูกกันในโหลแบบนี้กันค่ะ หลังจากที่เราได้โหลมาแล้วนะคะ ดาวก็ไปหานี่ อันนี้ก็เป็นขวดนะคะ ขวด หาขวด น้ำอัดลมไซส์เล็กก็พอนะคะ ทีนี้เราจะมาตัด ขวดนี้ประมาณนี้นะคะ ก็คือตัดประมาณตรงนี้ ตัดประมาณแค่นี้ค่ะ เมื่อตัดเรียบร้อยนะคะ เราจะเอาส่วนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขอหากรรไกรก่อนนะ นี่ แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดเรียบร้อยนะคะเราเอามาไว้กลางโหลที่เรามีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปหา นี่หาหินสวยๆนะคะ ที่บ้านท่านผู้ชมมีเหลืออาจจะเป็นลูกแก้วสวยๆก็ได้เอามาใส่ค่ะ ใส่รอบๆนะคะ เดี๋ยวเอา ตัวนี้เนี่ยวางไว้ตรงกลาง เอาหาใส่ให้เต็มเลยนะคะ ไม่เต็มเราไปหาเพิ่มนะคะ มาใส่ให้เต็มค่ะ นี่นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราใส่จนเต็มแบบนี้นะคะ ตรงกลางเราก็จะเอานี่ค่ะว่าลิ้นมังกรที่เราหามานะคะ เอามาใส่ เอามาเรียงให้สวยงามค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ จะให้ดูนี่ค่ะ ข้างๆนะคะ เราก็หาไม้ที่สามารถปลูกในน้ำได้อย่างนี่ค่ะ เดี๋ยวไปเอามานะคะ เป็นลิ้นมังกรเล็กนะคะ เอามาใส่ไว้ แบบนี้ อืม นี่ค่ะ เป็นลิ้นมังกรเล็กนะคะ แล้วก็ เศรษฐีเรือนนอกค่ะ เอามาใส่ แช่น้ำไว้จนรากงอกแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ได้ นี่ค่ะ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ นี่ ฝั่งนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ลิ้นมังกรค่ะ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ อันนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปในช่องตรงกลางด้วยนะคะ ที่เราใส่ตัว ลิ้นมังกรยาวค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็ให้น้ำมันล้นออกมาข้างนอกเลย ท่านผู้ชมอาจจะเอาพลูด่างนะคะ มาใส่ด้วยก็ได้ค่ะ ไม้น้ำนะคะ ที่สามารถปลูกในน้ำได้สามารถเอามาใส่ได้หมดเลย เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ไปหาที่วางในบ้านสวยๆกันได้เลยค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะหามุมสวยๆในบ้านนะคะ เอามาตั้งวางโชว์ได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้ จานแก้วนะคะ เอ้ยเขาไม่ได้เรียกจานสิเขาเรียกถ้วยแก้ว สวยๆหรือว่าถ้วยลายสวยๆที่บ้านเอามาทำได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปหากระถางอะไรเลยนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการจัดไม้น้ำไม้มงคลต่างๆ เอาไว้ในบ้านค่ะ ยังเป็นต้นไม้ช่วยฟอกอากาศด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ